เอาละครับผมสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เฮาสิไปที่หลักสิบหลักหน่วยเนาะนะครับในเลขที่เฮาจับให้เพื่อนไปก็คือเป็นสูตรแต้มเนาะนะครับในคลิปที่ผ่านมาก็คือสูตรแต้มชุดนี้นะครับเอาแต้มไปจับกับเลขเด่นนะครับ ในชุดนี้เนาะนะครับสำหรับในชุด ในคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเฮาสิไปที่หลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักสิบหลักหน่วย ตัวนี้นะครับที่เฮาจับแต้มมาให้เพื่อนนะครับก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับตัวนี้งวดที่ผ่านมาเข้าบนล่างเนาะนะครับเอางวดนี้ก็27คู่นะครับทั้งหมดนี่36คู่นะครับ36คู่ตรงนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็ได้ออกมาที่27คู่นะครับคู่เด่นเนาะ ตัวที่เขาแต้มสีก็มีอยู่17คู่นะครับเด่นไปที่1 2 3 4 9นะครับในเลขงวดนี้เนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้เขาสิไปที่10หน่วยนะครับ10หน่วย ในงวดนี้นะครับจะเป็นแบบไหนงวดที่ผ่านมาเข่าขางหนึ่งก็คือเข้า18ในชุดนี้เนาะในชุดหลัก10หลักหน่วยนะครับ ผมสำหรับใน คลิปนี้นะครับหลัก10หลักหน่วยเอาไปที่หลัก10ก่อนนะครับ หลัก10ไปที่หลัก10เนาะ นะครับสำหรับหลัก10ก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ก็คือหลัก10นะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็เข้าบนล่างนะครับเนาะ7ไป10ล่างนะครับ1ไป10บนนะครับ17 1873นะครับ นะครับเนาะ สำหรับในวันนี้นะครับประมวลผลออกมานะครับได้ไปที่ตัวนี้เนาะนะครับในหลัก10ก็คือ1 2 3 4 5 6 8 9 1 2 3 4 5 6 8 9นะครับในหลัก10นะครับ หลัก10นะครับ1 2 3 4 5 6 8 9นะครับต่อไปนะครับหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็คือชุดนี้นะครับเนาะมีลดคือกันนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับนานๆทีหนึ่งเนาะ นะครับในหลักหน่วยในงวดที่ผ่านมาก็เข้าบนล่างนะครับ หลักหน่วยเข้าบนล่างหรือไม่ นะครับ9 1 7 3 1 8เนาะ9 1 7 3 1 8เอานะครับบวก5คงที่ด้วยนะครับ318เนาะก็จะมาที่หลักหน่วยหรือไม่318แล้วก็7 3 8กับ3นะครับมาข้างเดียวเนาะมาแต่8นะครับ ในหลักหน่วยนะครับมาแต่8เนาะ นะครับ มา8นะครับ ในจุดนี้ก็คือหลักหน่วยนะครับ แต่งวดที่ผ่านมาเนี่ยครับมันก็เข้าข้างเดียวก็คือเข้า18แต่ว่าชุดแต้มนะครับเข้าบนล่างเนาะนะครับมาที่ตัวนี้ นะครับเข้าข้างเดียวในงวดที่ผ่านมาตัวนี้18นะครับก็มาที่เลข8นะครับ นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับเนาะ ประมวลผลไปเลยนะครับเนาะก็บวกกันทั้งหมดเลยละ1บวก9เป็น0 7บวก3เป็น0 1บวก8เป็น9 9บวก5ก็ได้4นะครับตัวนี้เรียงแต้มนะครับ4นะครับ4 5 6 7 8 9 9 0 1นะครับ4 5 6 7 8 9 0 1นะครับ ในหลักหน่วยนะครับ นี่ก็คือเป็นชุดหลักสิบหลักหน่วยเนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด8ตัวนะครับต่อไปนะครับเนาะในหลัก10นะครับเนาะในหลัก10ในชุด หลัก10ก็คือจะเป็นเลขนะครับในงวดที่ผ่านมานั้นมันจะมีเลขอยู่3สูตรนะครับก็คือชุดนี้นะครับ จับเทียบชนกัน3สูตรนะครับสูตรที่1ก็คือสูตรหลักของเรานะครับสูตรที่2ก็คือตัวนี้ นะครับจะมีเลขอยู่7ตัวนะครับแล้วก็สูตรที่2สูตรที่3เอาไปเลยเนี่ยมี3สูตรนะครับอยู่นี่นี่สูตรที่1นะครับ นี่ก็อีกสูตรหนึ่งนี่ก็อีกสูตรหนึ่งสองตัวนี้สองตัวนี้ก็อีกสูตรหนึ่งเอาไปเลยนะครับจับมาแล้วได้เป็นตัวนี้เนาะเอาไปนะครับไปที่หลัก10นะครับ นี่ก็คือหลัก10นะครับหลัก10ในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ตัวชนนะครับเนาะตัวชน นะครับมันก็จะชนไปที่เลข1นะครับแล้วก็เลข9 1กับ9นะครับ ตัวชนนะครับนี่เป็นหลัก10นะครับนี่คือตัวชนนะครับ ชน1เลยนะครับตัวชน ชน1นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ นะครับแล้วก็มาที่เลข1เลยนะครับแต่ว่ามันเป็นบนนะ ชน1เลยสำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลไปเลยนะครับ7บวก1ไอ้9บวก7เป็น6 6บวก2ได้8 8นะครับได้8 8ไปอีก2เป็น0ไปอีก1เป็น1ไปอีก1เป็น2ไปอีก1เป็น3 4แล้วก็5 7ตัวนะครับ ตัวนี้ นะครับสำหรับสูตรที่2นะครับได้9ไปอีก1เป็น0ตัวนี้นะครับ9บวก1ได้0ไปอีก1เป็น1นะครับ สูตรนี้0 1สูตรนี้9 0นะครับก็ตัวชนก็จะชน0นะครับชน0ในหลัก10ตัวนี้นะครับ ชน9ไม่ชนชน0กับ1นะครับชน0กับ1เพราะฉะนั้นนะครับในเลขชุดนี้นะครับตัวชนก็จะเป็น0กับ1ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับเดี๋ยววางก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น8เนาะ8 0 1 2 3 4 5ตัวนี้มี7ตัว นะครับสูตรที่2ได้9ได้0สูตรที่3ได้0 1นะครับ ตัวที่ชนนะครับตัวนี้มันมี0นะชน0เลยนะชน0แต่ตัวนี้ไม่มี0นะครับแต่มันก็มี9อยู่ นะครับถ้าตัวชนนะครับจะเป็น8 ชน8เนาะ ชน8ตัวนี้นะครับแล้วก็มาชน9ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ชนไปที่ เนาะ ชน1แล้วก็ชน2 2นะครับ2 3 4 5นะครับชน2นะครับชน ตัวนี้ก็ชน1ชน2ชน3ชน4ชน5นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ชน8นะครับตัวนี้มาชน9นะครับกับ1นะครับแล้วทีนี้นะครับเนาะตัวนี้นะครับเราก็จะเอา6นี่นะครับตัว6นี้ ไม่ชนใครเลยนะครับตัว6เราก็จะเอา0ตัวที่ชนนี่นะครับมาใส่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในหลัก10ก็จะได้ไปที่ตัวนี้เนาะ1 2 1 2 3 4 5 0 8 9 1 2 3 4 5 0 8 9นะครับในหลัก10นะครับ1หลัก10 1 2 3 4 5 0 8 9นะครับ8ตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะ8ตัวเหมือนเดิมนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับชนได้7ตัวนะครับ รวบรวมทั้งหมดแล้วได้7ตัวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในงวดนี้นะครับ ในงวดนี้เนาะ นะครับก็จะได้ไปที่นะครับ8ตัวเหมือนเดิมต่อไปหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยของเรานะครับเนาะก็เป็นสูตรเดิมตัวนี้สูตรนี้นะครับเนาะ นี่ก็คือหลักหน่วยนะครับเนาะ นะครับ ในงวดที่ผ่านมานั้นก็ชน1นะครับชน1นะครับแต่ว่าเอาเลขร่วมกันใน2สูตรแนวเลขรวมกัน นะครับก็จะมาที่เลข8ในหลักหน่วยนะครับ ตัวนี้เนาะหน่วยบนนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลไปเลย1บวก3เป็น4 4บวก6ครับ1 6ครั้งก็ได้6นะครับ1บวก3เป็น4บวก6ได้0บวก8ได้8 8บวก1ได้9นะครับได้9ตัวนี้บวก7นะครับ9บวก7ก็จะได้6 6บวก8ก็จะเป็น4นะครับ ตัวนี้บวก7บวก8นะครับ ตัวนี้ก็จะได้9นะครับ1บวก8ก็ได้9 0ตัวนี้9บวก1ก็จะได้0 1เพราะฉะนั้นนะครับในเลขตัวนี้ก็จะได้ไปที่9 0 1นะครับ6 4 9 6 4 0 1นะครับ ในสูตรที่1ได้ไปที่9 6 4นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ไปที่90 90แล้วก็01นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขตัวนี้ก็จะได้ไปที่นะครับ9 6 4 9 6 4 0 1นะครับ9 6 4 0 1ได้5ตัวเหมือนเดิมนะครับตัวชนไหมนะครับชนไหมตัวนี้ชนไหมมีชน1นะครับ ชน1 ชน0แล้วก็ชน9ชน6ชน4ชนทุกตัวเลย จับเลยนะครับจับเลยตัวนี้นะครับ96401 96401นะครับ นะครับผมเนาะสำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะก็จะไปที่96401แต่ว่าเลขตัวนี้นะครับเลขชุดนี้เนาะนี่ครับเลขชุดนี้ชุดนี้นะครับชุดนี้ เนี่ยก็ชุดนี้มันเป็นเลขล่างนะครับ มันเป็นชุดล่างของเรานะครับเพียงแต่เราเอาตัวนี้มาเทียบเพราะว่าเลขชุดนี้มันเป็นบนล่าง ชุดนี้นะชุดหลักเป็นบนล่าง นะครับแต่ว่าชุดนี้นะครับมันเป็นล่าง หนักล่างเบาบนนะครับ ในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับ มันมาที่ บนนะครับ <laughs> ในงวดที่ผ่านมามาบนเนาะเลขชุดนี้มาบน18มาบนนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้ นะครับก็จะได้ไปที่96401ก็ชนนะครับชนทั้งหมด4ทั้งหมดเลยนะครับ96401ถ้าชนหลักหน่วยทั้งหมดจับเอาชุดนี้เลย นะครับมันมีเลข3สูตรสูตรที่1สูตรที่2แล้วก็สูตรที่3นะครับเลข3สูตรไปได้อยู่นี่สูตรที่1เนาะนะครับอันนี้สูตรที่2นี่สูตรที่3นะครับชนหลักหน่วยทั้งหมดเลยก็จับเอาทั้งหมดเลยนะครับก็จะได้96401นะครับ96401นะครับเป็นเลขล่างนะครับเนาะจับคู่ตัวนี้ก็8 4 32นะครับ8 5 4 8 5 40ได้40คู่นะครับ8 5 40เนาะเอานะครับเราก็จะจับคู่กันเลยนะครับ เนาะ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ40คู่ตัวนี้40นะครับตัวนี้8 5 40ต่อไปนะครับไปที่แต้มนะครับแต้มของเรานะครับเพื่อจะ ลดตัวเลขนะครับ แต้มของเรานี่ก็ปุ้ยโผดโผดนะครับแต้มนะครับ2สูตรก็คือสูตรที่1นี่เป็นสูตรสูตรที่2นี่เป็นสูตรหลักนะครับสูตรหลักเนาะในงวดที่ผ่านมาเข้าบนล่างงวดนี้ได้9012 3468 9012 3468นะครับ9012นะครับ3468นะครับ จับเลยนะครับ นะครับ0 7ไม่มีมี5ไม่มี มี1มี2นะครับแล้วก็มี1มี8มี6มี2มี3มี2มี9 7ไม่มีมี3มี4มี3มี0มี8มี4มี5ไม่มี5 9 4แต้ม1แต้ม 54 9 แต้ม 50 5 แต้มไม่มี 51 6 แต้ม 09 9 แต้ม 6 แต้ม 4 แต้ม 0 แต้ม 1 แต้ม 7 แต้มไม่มี 4 แต้ม 2 แต้ม 8 แต้ม 9 แต้ม 8 แต้ม 5 แต้มไม่มี 3 แต้ม 9 แต้ม แล้วก็ 0 แต้ม เอาตัดไปไม่กี่คู่นะครับ ตัดไปไม่กี่คู่นะครับ ก็จะตัดไปที่นะครับ 1 2 3 4ครับ 5 6 7นะครับ ตัดไป 7 คู่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ตัดไป 7 คู่เหลือ 33 นะครับ 33 คู่นะครับ เยอะไหมเยอะไหมนะครับ 33 คู่นะครับ เอานะครับ เราจะแยก 33 คู่ออกมานะครับ 33 คู่นะครับชุดนี้นะครับ เอานะครับลุ้นบนล่างนะครับงวดที่ผ่านมามันเข้าบนเนาะ งวดนี้น่าจะมาล่างนะครับงวดนี้น่าจะมาล่างนะครับ ในหลักสิบ หลักหน่วยของในเลขตัวนี้นะครับเนาะในเลขตัวนี้ของเรานะครับ ตัวชนนะครับ1กับ2ในชนนะครับ1กับ2นะครับชน1กับ2นะครับ ตัวชนนะครับ ชน1กับ2นะครับ ชน1กับ2นะครับ ในชุดนี้เนาะแล้ว2นะครับ ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ มาอยู่ตรงนี้แล้ว2ก็มาอยู่ในตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับในเลขชุดนี้นะครับ มันอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเลขที่เด่นมาก ก็คือมันเป็นเลขที่ มันเดินนะครับ มันอยู่ตรงทางเลขเดินก็คือเลข2นี่เด่นมาถึง5ตัวนะ เด่นมาถึง5ตัว แล้วก็มันอยู่ในทางเลขด้วยนะครับ อยู่ในสูตรที่1อยู่ตรงกลางนะครับ4ตัวกลางนี้แล้วก็มาอยู่สูตรพระเอกด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ เลขตัวนี้นะครับ เราก็จะไปที่2นะครับ2 2 2นะครับ ในชุดนี้เนาะ นะครับ ในชุดนี้2นะครับ ก็จะเด่นไปที่2นะครับ ในเลข2ถ้า2นะครับเนาะถ้า2ถ้าเด่น2ก็จะจับในชุดนี้ได้นะครับ จับในชุดนี้ได้นะครับ2นะครับ อยู่ในชุดนี้เด่น2นะครับ ในชุดนี้เนาะนะครับ สำหรับนะครับ ในชุดนี้นะครับ เราก็จะนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจับโดย แต้มรวมสูตรที่3นะครับ ใช้แต้มรวมสูตรที่3จับเลยนะครับ ในชุดนี้นะครับ เนาะในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะคอยจะฟันธงคูเด่นนะครับ ในชุดนี้มันจะเป็นเลขล่างเป็นเลขล่างนะครับเนาะ นะครับ คาดว่างวดนี้จะมาล่างนะ แล้วเลขในชุดของเขาตัวนี้นะครับสำคัญตัวที่ชนนะครับสำคัญตัวที่ชนนี่นะครับเนาะ นี่นะครับสำคัญมากเลยตัวที่ชนเนี่ยสองตัวนี้ แล้วก็ชนสูตรนี้ด้วยเนี่ยครับเนาะสามตัวนี้นะครับ1 2 3นี่นะครับสามตัวนี้ สำคัญเลยนะครับโฟกัสเลยนะครับสำคัญ เพราะว่าถ้าเลขชุดนี้นะครับ ถ้ามันชนเนี่ยโอ้โห นะครับไม่ค่อยพลาดนะครับเนาะเอานะครับสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเราคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะค่อยมา เอาตัวเรียนให้เพื่อนนะครับเนาะนะครับสำหรับในคลิปนี้ลาไปเลยสวัสดีครับ